สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับลักษณะอากาศวันนี้ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมชายฝั่งของภาคตะวันออกและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และด้านตะวันออกของภาคกลาง มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับพายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำ และเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วย ในส่วนของการพยากรณ์ฝนสะสมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในช่วงของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม บริเวณประเทศไทยตอนบน รวมถึงในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ ยังคงมีแนวโน้มที่การกระจายของฝนยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก ภาคกลางด้านตะวันออก ภาคตะวันออกและภาคใต้ ตอนล่าง สำหรับในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ แนวโน้มการกระจายของฝนในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบน มีแนวโน้มในเรื่องของปริมาณและการกระจายที่ลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ ในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือ โดยเฉพาะทางด้านตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก ภาคตะวันออกและภาคใต้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ไว้ด้วย สำหรับการพยากรณ์คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่าในระยะนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยอยู่ในเกณฑ์กำลังปานกลางทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยอยู่ในเกณฑ์กำลังปานกลางเช่นเดียวกันโดยทะเลอันดามันตั้งแต่ทางด้านจังหวัดระนองขึ้นมามีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนทะเลอันดามันบริเวณทางด้านจังหวัดพังงาลงไปรวมถึงในพื้นที่ทางด้านอ่าวไทยตอนบนและตอนกลางตั้งแต่ทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร สำหรับอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่ทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ในวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดิเปรสชันเป็นฉบับที่หนึ่งโดยมีรายละเอียดดังนี้ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆของประเทศไทยภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ บริเวณประเทศไทย โดยเฉพาะในส่วนของทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางด้านตะวันออก และภาคตะวันออก ยังคงมีบางพื้นที่มีลักษณะของฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไปด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยอยู่ในเกณฑ์กำลังปานกลาง ขอให้ชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ